ล่าสุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาพูดว่าอย่ากินไทลินอล
Don't take Tylenol.
tylenol คือยี่ห้อหนึ่งของยาพาราเซตามอลที่เราใช้ในการแก้ปวดลดไข้เนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าอย่ากินยาตัวนี้โดยเฉพาะในหญิงตั้งครรภ์เหตุผลเพราะว่ามีการเชื่อมโยงหญิงตั้งครรภ์ที่กินพาราเซตามอลทำให้เด็กเสี่ยงเป็นออทิสติกเพิ่มขึ้น หมอยกเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าเป็นกรณีศึกษาว่าครับว่าคนดังหรือว่าคนที่บอกว่าตัวเองจบด็อกเตอร์ เวลาจะพูดอะไรเราก็อย่าไปเชื่อทั้งหมด หรือแม้แต่หมออ๊อกเองนะครับก็อย่าไปเชื่อให้หาข้อมูลรอบด้านด้วย งานวิจัยที่อ้างเรื่องนี้นะครับหมอไปดูในเนื้อในมาแล้ว ปรากฏว่าเชื่อไหมครับ 4 การศึกษาเนี่ยสรุปว่านอกจากที่พาราไม่ได้เกี่ยวกับออทิสติกแล้วยังช่วยป้องกันอีกด้วย เห็นไหมครับว่าเราจะอ้างแค่คำว่างานวิจัยไม่ได้ต้องเข้าไปดูในเนื้อในด้วย จริงๆ แล้วเรื่องพารากับภาวะทางสมองเนี่ยมีการศึกษามาพอสมควรเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ที่สวีเดนมีการศึกษากับเด็กถึง2ล้าน5แสนคน แม่ที่กินพาราพบว่าลูกเป็นออทิสติก 1.42%ในขณะที่แม่ที่ไม่ได้กินพารา ลูกก็ยังเป็นออทิสติกอยู่ที่ 1.33%เห็นไหมครับว่าจากตัวเลขที่ว่าเนี่ยดูยังไงพาราก็ไม่น่าใช่สาเหตุของออทิสติก ไม่ต้องใช้นักสถิติก็สังเกตได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ข้อมูลในโลกโซเชียล โดยเฉพาะคนดัง เวลาพูดอะไรต้องกรองด้วย อย่าเชื่อทั้งหมดนะครับ